การปฏิบัติรู้สึกว่าจะไม่ก้าวหน้าขึ้นเลย รู้แต่ว่ามีอกุศลเกิดมาก
เจริญมรณานุสติ ระลึกถึงความตายบ่อยๆแล้วเราจะเผากิเลส ถ้าเกิดราคะก็พิจารณาร่างกายสกปรกไม่สวยไม่งามภายใน เวลาเคี้ยวอาหารให้กำหนดอาหาร ช้าๆเคี้ยวช้าๆใช้วิธีปฏิบัติโดยการลองทานอาหาร ช้าๆสัก7 วันค่อยๆเคี้ยว เคี้ยวกำหนดที่ขาตะกายเคี้ยวหนอ เคี้ยวหนอกำหนดขาตะกายขึ้นตะกายกายลงเวลา ตักอาหารเข้าสู่ถูกปากก็รู้อ้าอมชักวางเอาช้อนไปวางไว้เรียบร้อยแล้วจึงค่อยสั่ง ให้ขาตะกายเคี้ยวขยับขึ้นขยับลงรู้ช้าๆไม่จะ อย่าร้อนใจ เวลาลิ้นกระทบรสเปรี้ยวหวานมันเค็มก็ทำใจเฉยอมไว้ถ้ามันอร่อยก็อมไว้ก่อน เคี้ยวช้าๆเรื่อยเคี้ยวค่อยๆขยับขึ้นขยับลงหรือว่าเคี้ยวหนอแค่หนอก็ได้ หรือเราไม่ชอบหนอเราก็ขยับก็รู้ ขยับขึ้นขยับลงแล้วก็ ค่อยๆกลืน พออาหารเลยลำคอรสดับก็รู้รสดับเรื่อยไปถึงกระเพาะก็ทำความรู้แจ้งใจในว่ากระเพาะอาหารของเรามีลักษณะอย่างใด พิจารณาอาหารในกระเพาะ ดูแล้วก็ค่อยตักเอามือตักพออาหารถึงกระเพาะแล้วก็เอามือตักใหม่ แล้วก็เคี้ยวช้าๆเคี้ยวเสร็จแล้วก็ กลืนลงไปรสดับที่คอเราก็รู้รสดับอาหารไหลตามลำคอเรื่อยเคี้ยวให้ละเอียด พออาหารคำที่หนึ่งคำที่สองปนกันก็พิจารณาเป็นเสลดเป็นน้ำลายเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในกระเพาะเรา คำที่หนึ่งคำที่สองปนกันแล้วก็รู้ เราปฏิบัติอย่างเงี้ย บ่อยๆลองทำสักฉันสักชั่วโมงหนึ่ง คือเราฝึกถ้าเราทำเร็วๆมันก็ดีแต่ว่ามันไม่รู้เพราะว่าสติมันถูกปิดบัง ถูกสังขารฉาบทา ถูกรสพวกนี้ กระทบรสแล้วจิตใจมันก็พลาไปหมด ไม่สามารถจะไปรู้ความจริงได้ในร่างกายว่ามันสร้างมาด้วยอะไร ถ้าเราทานอย่างนี้แล้วต่อไปเราจะรู้แล้วอ๋อ เราก็จะเผากิเลสตัณหาได้เรามาหลงติดหลงกิน มายึดอยู่ในกองแห่งรูปนี่เอง อันนี้ต้องเข้าถึงหลักการปฏิบัติจึงจะชำระกิเลสได้ ทั้งปฏิบัติทั้งปริยัติทั้งปฏิเวท เราก็พยายามทำจิตของเราเนี่ยยืน เราจะยืนเราก็รู้ว่าเรายืน ตั้งสติยืนรู้กายยืนนั่งเราก็รู้ว่ากายนั่งนอนก็รู้ว่ากายนอนกินก็รู้ว่ากายกินรู้ก่อนที่จะกิน รู้ก่อนที่จะนอนรู้ก่อนที่จะนั่งรู้ก่อนที่จะลุกรู้ก่อนที่จะเคลื่อนไหวทั้งหมด จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวให้มีสติตลอดเวลาก็พิจารณาอสุภะภายในของเราเนี่ย มีอุจจาระมีปัสสาวะมีน้ำเลือดมีน้ำเหลือง มีร่างกายภายในเราก็พิจารณาอย่างที่เข้าสู่มุมสงบนะแต่ก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ หายใจเข้าก็ตายหายใจออกก็ตาย พอพิจารณาเข้าเข้าจิตมันก็ ผ่องใสเบิกบาน มีความคิดนึกอะไรที่ถูกต้องขึ้นมามันก็เผากิเลสได้ กิเลสก็ไม่เผาเรา